เฮ้ยไหวอยู่ ฮะ
ความตายเป็นสิ่งที่ต้องพบเจอกันทุกคน นั่นเรารู้กันดี แต่โลกหลังความตายมีจริงหรือไม่ แล้วหลังจากนั้นเราจะเป็นยังไง จะดับสูญสลายไปเลยเหรอ หรือจะกลายเป็นวิญญาณเฝ้าวนเวียนอยู่ในสถานที่เดิมๆอยู่อย่างนั้น ก็ยังไม่มีใครสามารถสรุปชี้ชัดกันได้ 100% แต่ที่แน่ๆ มักจะมีผู้พบเจอเหตุการณ์ประหลาด หรือเจอเข้ากับบางสิ่งที่คล้ายว่าเคยเป็นมนุษย์มาก่อน ออกมาให้ได้พบเจอกันอยู่เรื่อยๆ บางก็เป็นเพียงการจัดฉากขึ้นมา บางก็อาจจะเป็นของจริง ดังนั้น วันนี้แก้วรอบโลกจะนำ8อันดับคลิปวิดีโอถ่ายติดผีของไทย EP ที่ 7 มาให้ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์ร่วมกัน ว่าอันไหนจริง อันไหนปลอม ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพกวิจารณญาณมาดูไปพร้อมๆกันครับ คลิปที่ 1 เหตุการณ์นี้ผู้ถ่ายคลิปบอกว่าเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ขณะที่เขากำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในเวลายามค่ำคืน โดยเมื่อเขาขับผ่านหน้าวัดและมองไปที่ตู้โทรศัพท์ ก็ต้องตกใจเมื่อได้พบเห็นอะไรบางอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวัง เฮ้ย
คลิปที่ 2 เป็นข่าวไปเมื่อปี 2017 กับเหตุการณ์ในโรงพยาบาลของประเทศไทย ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าบริเวณทางเดินที่มีเตียงผู้ป่วยจอดแน่นิ่งอยู่ จู่ๆเตียงผู้ป่วยก็เลื่อนไปมาได้เองอย่างไม่น่าเชื่อ โดยจะสังเกตได้ว่าแถวนั้นไม่มีลมพัดเลย เพราะว่าใบไม้ข้างๆก็ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใด และเมื่อบุรุษพยาบาลท่านหนึ่งเข้ามาเจอเหตุการณ์นี้ เขาก็ถึงกับต้องรีบเดินถอยกลับออกไปเลยทีเดียว
ยังไงฮะ รู้สึกคลิปเนี่ยจะมีเสียงเพลงประกอบด้วยขอขึ้นมานิดหนึ่งมันบิ้วมาก
ใช่ค่ะทำมาดิบดีมากเลยนะคะเสียงประกอบ
นี่ฮะผู้ชมเห็นไหมฮะ เตียงฮะเตียงฮะ
นึกว่าดูหนังผีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ต้องไปเปิดช่วงดึกๆแล้ว
ค่ะ
เข้าเลยฮะ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเองฮะ มันอาจจะมีบางอย่างก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ <chuckles> เออโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็แห่แชร์คลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เตียงผู้ป่วยนั้นเคลื่อนย้ายได้เองเหมือนมีใครมาเข็น เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้นเดินเข้ามาใกล้เตียงก็ปรากฏว่าเตียงนั้นก็ยังขยับออกไป
นี่ ดูจังหวะนี้ฮะ
เออจนเจ้าหน้าที่นั้นผวาแล้วก็เดินหนีนะคะ
จังหวะนี้ฮะเจ้าที่เดินมาฮะ
เจ้าหน้าที่มาแล้ว
เดินมาเหมือนมากดน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก้มอยู่ตรงนั้นนะฮะเหมือนจะกดน้ำดื่มนะตู้กดน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้สังเกตนะครับว่าข้างๆมันมีเตียงซึ่งวางอยู่ไม่ปกตินะมันวางขวางๆเฉียงๆอยู่เนี่ย เสร็จแล้วหันมาฮะ เดินเข้ามา แล้วปรากฏว่า นั่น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 เอาไงดี
ฮะ
<laughs> ถอย
เอ
กลับเลยฮะ
ไม่ใช่แล้วนะอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
กลับแล้วฮะหมดธุระตรงนี้แล้วกลับทันที
เออ
คลิปที่ 3 เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะชวนขนหัวลุกกันอีกครั้ง เมื่อยามดึกสงัดของโรงพยาบาล ถึงเวลาที่ไฟเกือบทุกดวงได้ปิดลงหมดแล้ว กลับปรากฏว่า มีเสียงร้องเพลงของผู้หญิงปริศนา ดังออกมาจากลำโพง ก้องไปทั่วโรงพยาบาลดามดึกสงัด โดยลือกันว่า นี่อาจจะเป็นเสียงร้องจากหญิงสาวชาวพม่า ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลนี้ หรืออาจจะเป็นใครที่มือบอนไปเล่นเครื่องเสียงในห้องโสตหรือเปล่า คลิปที่ 4 ทีมงาน Shockstory ได้ออกตระเวนล่าท้าผีในชื่อตอน หลอนสุดขอบชายแดนประเทศพม่า โดยในช็อตหนึ่ง ทางทีมงานได้ส่องไฟผ่านเข้าไปในส่วนของเจดีย์เก็บกระดูก กล้องก็ได้จับภาพได้ว่า มีบางอย่างคล้ายกับผู้ชายนุ่งผ้าถุงเดินผ่านไปต่อหน้าต่อตา
อะไรพี่
ลมไม่มีเว้ย
แต่อันนี้ขยับ แรงมาก
นี่นะผมให้ลูกเพจดูต้นไม้นะต้นไม้นิ่งนะครับแต่ดูนี้นะ เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็น
เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็น
คลิปที่ 5 ทีมงานคนเป็นผี มีคิวในการออกล่าท้าผีในโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศนั้น จัดได้ว่าหลอนเอาเรื่อง ในช่วงหนึ่ง ทีมงานก็ต้องร้องด้วยความตกใจ เพราะมีทั้งประตูปิดเอง แถมยังเห็นมือของใครบางคนลูบผ่านกระจกไปอย่างชัดเจน
เฮ้ยเฮ้ยไม่มี เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
อะไรอ่ะพวกกูเดินกันรู้แล้วอ่ะ อย่ามั่วหรือเปล่า
ไม่มั่ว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 เพราะมันไม่พันเพราะเมื่อกี้มันเปิดเสร็จปุ๊บแล้วมันก็หมุนออกมาเลยแล้วกูให้มึงวิ่งเข้ามาเนี่ย
สาม เราใครอ่ะ ใคร ถามว่าใคร ฮะ
เฮ้ย
ไม่นะเฮีย
เข้าไปดิมึงเข้าไปดูสิให้คนมารู้ มึงจะรออะไรมึงเข้าไปเลย ไอ้ห้องเดิมมั้ยเนี่ย ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม ฮะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไรใจเย็นอะไร
ไอ้เหี้ยมือมึงเดินออกไปดิมึงเดินไปมึงเดินไปมึงเดินออกไปเลยเดินออกไปดิ
คลิปที่ 6 คุณ God dragon มังกรสู้ผีของเรา คราวนี้เขาได้บุกตะลุยไปเพื่อไฟกับสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านต้องหวาดผวา ซึ่งลือกันว่าเป็นผีกุมาร แน่นอน อย่างคุณก๊อตมีหรือจะกลัว แต่ทว่า กลับเกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในขณะไลฟ์สด ทั้งควันไฟที่ไม่รู้ลอยมาจากไหน และเสียงใครบางคนที่ตะโกนขึ้นมาได้ยินแว่วแววว่า มึงตาย
ที่สุดของผม นะครับ เฮ้ยควันเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยแป๊บนึง ควันอะไรอะ เฮ้ย ไอ้ต่อยเอามือมาโชว์ดิ ไม่มีนะครับอีกข้างนึงเอาสองข้างเลย <laughs> ไอ้สัตว์ควันอะไรวะ เฮ้ย ใครจุดเหี้ยเลยวะ
เฮ้ยพี่ระวัง เฮ้ยผมติด เฮ้ย โห เฮ้ย
คลิปที่ 7 ทีมงาน Shockstory เพจแห่งการล่าท้าผีที่มีความโหดมันฮา คราวนี้ถึงกับต้องเผ่นกันป่าราบ เพราะในการล่าท้าผีใน EP ที่มีชื่อว่า ลูก้า 02 ศีลศรัทธา นั้นหลอนจนเมนแทบแตก เมื่อทีมงานได้พบเจอเงาของใครบางคนดำทะมึน ค่อยๆเดินเข้าป่าไปอย่างหน้าตาเฉย งานนี้ถ้าเป็นแก้วรอบโลก ถ้าไม่เพ่น ก็คงมีกางเกงเปียกกันบ้างละ
ครับนะผมไหวอยู่ผมอ่านคอมเมนต์อยู่ มารับหน่อยแล้วพี่ อยู่ผมอยู่แถวนี้พี่ เฮ้ยไหวอยู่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  เฮ้ยไหวอยู่ ฮะ
คลิปที่ 8 คลิปสุดท้ายของวันนี้ ยังอยู่กับทีมงาน Shockstory เพจผีคุณภาพอีกครั้ง โดยการล่าท้าผีครั้งนี้ สถานที่ก็คือ สโมสรร้าง ที่ครั้งหนึ่ง ทีมงานล่าผีเฮียน ก็เคยได้ไปล่าท้าผีมาแล้วเช่นกัน เหตุการณ์ที่ทั้งสองทีมงานเจอเหมือนกันก็คือ กล้องสามารถจับภาพใครบางคน ที่มีรูปร่างเป็นผู้ชายตัวดำทะมึน เดินออกจากหน้าต่าง และเดินไปบนระเบียงอย่างช้าๆ
ถ่ายลูกเพจ Shockstory หน่อยครับพี่
สวัสดีลูกเพจทุกท่านครับผม วันนี้ขอรับหน้าที่สั่งการตรงกองอำนวยการครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะหลายๆคนที่ดูอาจจะคุ้นเสียงเขานะครับ เดี๋ยว ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดินเลยไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบัส่
พี เห็นป่ะภาพประตูปิดเอง
จะเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
พี่งวนดูภาพ
บัสมันคืออะไรอ่ะ
กล้องเห็นไหม
เห็น บัสไปเถอะกูไม่อยู่บัสไปเถอะ
ไม่
ไปเถอะบัส
เดี๋ยวไปไหน
ของจริง ไปเถอะโทษครับมีหิ้งพระด้วย
จบลงไปแล้วนะครับ กับ 8 อันดับคลิปวิดีโอถ่ายติดผีของไทย EP ที่ 7 ขอขอบคุณ เพจ Shockstory และช่องคนเป็นผี รบกวนสมาชิกทุกท่านนะครับช่วยไปกดไลค์เพจให้พวกเขาด้วยนะครับ อ่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายเพื่อนๆคิดว่าอันไหนจริงอันไหนทำขึ้นมาหรือคิดไปเองบ้าง ช่วยบอกในช่องคอมเมนต์ให้กับแก้วรอบโลกได้รู้ด้วยนะครับ แก้วรอบโลกคิดว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจคุณผู้ชมไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าหากอยากให้แก้วรอบโลกทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆขอแค่กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดถูกใจเพจแก้วรอบโลกก็พอ แก้วรอบโลกจะได้มีกำลังใจเฟ้นหาช็อตเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอย่างสาสมใจแน่นอน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้แก้วรอบโลกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ